สี่วิธีนี้จะเสริมดวงการเงินแบบเร่งด่วนให้กับชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลนั้นถูกควบคุมความเป็นไปในชีวิตโดยดาวพระศุกร์ไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปครรลองการดำเนินไปแห่งชีวิตจะถูกควบคุมโดยดาวศุกร์ทั้งหมดนะครับนะแต่ว่าราศีที่อยู่ข้างหน้าคุณนั่นก็คือราศีพิจิก ก็จะมีดาวอังคารครองเรือนเป็นเกษตรอยู่นะครับโบราณท่านผูกดาวอังคารไว้นะครับเป็นดาวที่จะควบคุมหรือดาวที่จะทำให้ชีวิตคุณดำเนินไปต่อหน้า นะครับเป็นศูนย์พาหะตรงนี้เป็นดาวอังคาร ฉะนั้น ดาวอังคารจะจะจะถูกควบคุมนะครับ นะจะจะควบคุมดาวการเงินของคุณทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการอยู่ดีมีสุขจะมีเงินมีทองมีกินนะครับก็จะถูกควบคุมโดยดาวอังคารฉะนั้นนะครับคุณต้องมีสี่สิ่งที่จะจูนพลังงานของคุณให้ตรงกับพระอังคารหรือเพิ่มอำนาจให้ดาวอังคารของคุณนั้นโดดเด่นขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคืออักขระ สองคือสีที่ใช้ในแต่ละวันสามทิศที่เป็นมงคล สี่นะครับเป็นสิ่งที่คุณจะต้องบูชาหรือว่าต้องทำเพื่อจูนนะจูนปรับคลื่นของตัวเองให้เข้าใกล้กับจักรวาล นะตามกฎแรงดึงดูดนะถ้าคลื่นพลังงานใกล้กับจักรวาลก็จะสามารถรับสิ่งต่างๆที่มีในจักรวาลได้นะครับ สิ่งแรกนะครับ นั่นคืออักขระหรืออักษรเหล่านี้นะครับจะเป็นมงคลให้กับชีวิตนะครับจะเพิ่มอำนาจดาวการเงินคุณต้องใช้อักขระที่เป็นเดชสีมนตรีนะครับจะเสริมดาวการเงินคุณนะครับ เดชตัวนี้นะครับหมายถึงว่าอำนาจนะครับจะเพิ่มอำนาจในเรื่องของการหาเงินช่องทางในการเพิ่มเงินหรือขยายที่มาให้ได้รายได้มากขึ้นนั่นคือดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนู เป็นกลุ่ม อักขระ ที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้เรียกตัวเองก็ได้ถ้าอยากเปลี่ยนชื่อต้องมีตัวนี้นะครับ จะเสริมเรื่องเงิน หรือไม่เช่นนั้นเนี่ย ใช้เรียกชื่อเล่นตัวเองให้คนใกล้ตัวเรียกก่อนก็ได้ถ้าอยากเปลี่ยนถ้าไม่มีหมวดนี้ นะครับหมวดที่สองจะเป็น อักขระที่เสริมโชคลาภความสำเร็จบอใบไม้ปอปลาฝอฝาผอพึ่งพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้านะครับอักขระ หมวดสุดท้ายที่จะเสริมเรื่องของมนตรีคือการช่วยเหลือสนับสนุนชีวิตคุณจะขาดไม่ได้ในเรื่องของการติดต่อหรือมีคนเข้ามาช่วยหมายถึงว่า เช่นคุณค้าขายเนี่ยคุณจะขายคนเดียวไม่ได้คุณต้องมีลูกค้าคุณต้องมีคู่ค้า คู่ธุรกิจหรือมีแหล่งรับของเพราะนั้นมันจะมันต้องมีคนอื่นช่วยนะครับมันจะอยู่คนเดียวไม่ได้ชีวิตอะนะครับจะต้องมีอักขระเหล่านี้จึงดี เป็นสระทั้งหมดนะครับและออ่างนะจะเสริมในเรื่องของคนสนับสนุนคนอุปถัมภ์ให้ได้เงิน อักขระที่พึงละเว้นนะครับให้กับชาวราศีตุลนั่นก็คือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูเป็นอักขระอัปมงคล ไม่ควรใช้ในชีวิตประจำวันไม่ควรตั้งเป็นชื่อสินค้าของตัวเองที่จะขาย นะครับต่างๆด้วยนะครับชื่อสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆชื่อลูกชื่อหลานนะของตัวเองที่ใกล้ตัวจะทำลายดาวการเงินถ้าคุณใช้มันอาจจะทำลายทางอ้อมนะครับนะ ขอไข่ ขอไข่กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนคอระฆังงองูนะนะครับต่อมานะครับ วิธีที่สองนั่นก็คือสี ไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อผ้า สีตู้เย็นสีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องใช้อะไรต่างๆของคุณ พึงนำสีตรงนี้นะครับมาใช้จะเพิ่มอำนาจในเรื่องของการหาทรัพย์เพื่อจูนพลังงานของคุณให้เข้าใกล้กับจักรวาลสีดำสีม่วงจะเสริมอำนาจในเรื่องของการหาเงินได้มากขึ้น สีเหลืองแก่สีจำปาสีแสดสีส้มจะเสริมในเรื่องของเงินทองโชคลาภ สีแดงสีบอลทองสีเป็นลักษณะแดงแป๊ดนะครับเลือดหมูอะไรลักษณะนี้นะครับจะเสริมในเรื่องของคนรักใคร่ หรือมันแปลคนมาช่วยเหลือให้ได้เงินนะครับสีที่พึงละเว้นสำหรับชาวราศีตุลคือสีขาวเหลืองสีเหลืองอ่อนสีบอลเงินสีครีมเป็นสีกาลกินีกาลกินีเป็นอัปมงคลจะทำลายดาวการเงินคุณโดยตรงทำให้คลื่นคุณจูนติดกับจักรวาลได้ยากนะครับต่อมานะครับลักษณะ ที่สองไปแล้วนะครับวิธีที่สองไปแล้วนะครับสามนะครับคือทิศมงคล นะครับทิศที่จะเป็นอำนาจให้ได้เงินมากขึ้นก็จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศที่เป็นสี สิริมงคลโชคลาภนั่นก็คือทิศตะวันตกทิศที่จะทำให้คนสนับสนุนช่วยเหลือคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศที่เป็นกาลกินีคือทิศตะวันออกนะทำให้โชคร้ายอัปมงคลฉะนั้นแล้วเนี่ยพึงละเว้นในทิศต่างๆที่เป็นอัปมงคลที่ไม่ดีต่อ ดวงชะตาทิศตรงนี้ไม่ว่าจะคุณจะนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยนะครับคุณจะนั่งดูทีวีคุณจะนั่งทำงานทิศทางนั่งโต๊ะทำงาน ต่างๆนะหรือก่อนจะไปติดต่อลูกค้าทิศอะไรต่างๆตรงนี้นะครับจะเป็นการถ้าทำใช้เป็นทิศที่ดีจะเป็นการจูนขึ้นพลังงานให้ มีความสำเร็จนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะต้องจูนขึ้นพลังงานก็คือการทำบุญกำลังแปดซึ่งเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับดาวอังคาร ดาวพระอังคารโบราณเชื่อว่าสร้างมาจาก กระบือแปดตนนะครับแปดตัว ทำให้คุณจะต้องทำบุญเป็นเนืองๆเป็นกำลังแปดเพื่อเสริมดาวการเงินให้กับคุณแล้วคุณจะต้องสวดบูชาดาวอังคารนะครับตลอดเลยหรือว่า เทวดาประจำวันอังคารนะครับคือใช้บทสวดนี้ติหังจะโตโรทีนังนะติหังจะโตโรทีนังนะครับแปดจบทุกวันนะครับหรือคุณจะหาโอกาสไปกราบไหว้พระนอนเสริมเป็นการจูนชีวิตอธิษฐานขอพรในสิ่งที่คุณคิดบวกทำบวกมันจะเป็นการจูนติดได้ง่ายนะครับนะเป็นเป็นเครื่องจูงจิตใจได้ง่ายนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือสี่วิธี ที่จะพลิกดวงการเงินแบบเร่งด่วนให้กับคุณเป็นการเชื่อมจูนจิตใจกับจักรวาลนอกจากคุณคิดบวกทำบวกแล้วนะครับสิ่งนี้จะช่วยให้คุณจูนติดกับจักรวาลได้ง่ายเพื่อรับอำนาจต่างๆที่มีอย่างเหลือล้นจากจักรวาลได้นะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลนะครับในชีวิตถูกควบคุมความเป็นไปโดยดาวอังคารคุณจะต้องเพิ่มกำลังให้กับดาวอังคารโดยที่ใช้วิธีสี่วิธีนี้ ที่ผมบอกไปคือใช้ทั้งหมด ให้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับจะพลิกชะตาการเงินแบบเร่งด่วนไม่รู้แหละมันจะเข้ามาทางไหนแต่เชื่อว่ามันจะมามันจะมาโดยที่คุณไม่รู้จักวิธีการและวิธีการมันจะมาเอง นะไม่รู้ว่าจะหาเงินยังไงหรือจะทำให้เงินดียังไงนะครับมันจะมาของมันเองมันมาเป็นลักษณะจักรวาลมอบให้คุณเพราะคุณจูนติดกับจักรวาลแล้วนะครับฉะนั้นคุณปรับให้มากที่สุดนี่คือหลักการนะครับจากดวงดาวที่ผมมามอบให้ท่านชาวลัคนาราศีตุลนะครับที่ไม่มีใครบอกท่านง่ายๆแบบนี้ฉะนั้นเราอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดแชร์คลิปนี้กดแชร์ลิงก์นี้ให้กับช่องผมด้วยนะครับเป็นการจ่ายค่าครูให้กับช่องผมนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ